หู เอาการหู
45
หูเต็บยัง เอามือเกาะเอามือเกาะไว้เอามือไว้
อ่า
โอเคครับกับเทารัด.45เดี๋ยวพยายามถ่ายเป้าด้วยครับ โอเค
80
83 เมตรครับ ก็ใช้ พี่มอนเล็งเป้ากลางใช่ไหม ไปโดนเหล็กตัวบนครับ
โอ้ ชิบหายไอ้ลูกกดไม่โดนว่ะ
พอยิงปืนยาวไม่โดนพอยิงปืนสั้นนี่ร่วงเลยครับ
ลงล่าง
กินดินครับกินดินตรงที่ปูนที่เราเดินเข้าครับโอเคครับ กลับมาที่ มาเห็นหลัง ระยะ 65 เมตรนะครับวันนี้จะทดสอบ3กระบอกนะครับ ยิงกระบอกแรกที่มอนเทารัด.45นะครับ
ลงล่าง
ลงดินครับ โอเค
สามพี่เลยพี่เลย
ต่อตากัน ครับผมใช่ไหม
ตาคน ตาพี่เลย
ตอนนี้ก็ เป็น.45เหมือนกันครับ ก็ยิงไป3กระบอก3นัด นะครับ
ที่เป้าไหน
นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะยิงไปที่เป้า
พอริมขวาสุด
ได้ครับไปยิงขวาสุดได้ครับ
อ่า
3นัดนะครับ โอเคตัดก่อนยิงที่มือขวาครับ เป็นเป้าขวามือนะครับ คือแว่นผมกุ่นเลยผมไม่ได้เช็ด
เข้าวะได้ยินเสียงอยู่
แล้วก็เป็นมือซ้ายมั้งครับทำทางนี้ก็ได้ครับ
จักที อืม เข้า
มือซ้ายนัดที่3ครับ
เข้าพุงหมดเลย อันนี้โดนเหล็ก
โอเค เหมือนโดนเสาอะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยว เคลียร์กระสุนนิดนึง โอเคครับแล้วก็เปลี่ยนน้องออกัส
ใช่ครับ
โอเคครับอาตัดก่อนก็เป็นออกัส เป้าของออกัสที่เป้าซ้ายเนาะ
ซ้ายครับซ้ายสุดเลย
ซ้าย ไปถ่ายฝั่งนู้นก็ได้มั้งไปดูกระสุนกระเด็น
ลงล่างใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ เข้าไม่สุดเข้าไม่สุดตบได้ไหมตบได้ไหม
ตัดหูพี่บอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกันปลดแม็กก่อน
เอาแม็กออกก่อน
ปลดแม็กก่อน ผมถอดแม็กก่อน โอเค save ปืนครับเดี๋ยวจะไปดูกัน save ปืนนะเปิดประตู บริเวณนี้เป็นโอเค
เจอเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายต่อเลยบริเวณนี้เป็นเขตควบคุมเฉพาะนะครับ
ไม่ยิงให้หมดเลยล่ะ
ไม่ไปดูที่กระบอกครับทียี่ห้อครับ
อ๋อ
ปิดไว้ก่อน
บริเวณนี้เป็นบริเวณควบคุมทั้งหมดเลยครับพี่กล้องเดี๋ยวไปตัดเสียเวลา เดี๋ยว มันพูดไม่ได้ยินมันอยู่ไกล
เข้าจะแขนหมดแล้ว
ถ้าเดินช้าเสียงมันไม่ได้ยินไงเดี๋ยวเอาครับเดินไวเท่าไหร่เพราะกล้องมันไม่ดูดเสียงเรา เดินเร็วหน่อย เวลาเราเดินแล้วพูดมันจะได้ยินเสียงว่าโอเคพูดว่าอะไร นะ ของ ออกัสนี่เป็นเป้าซ้ายเนาะ ของผมเป้าขวาพี่มอนเป้ากลางเนาะ แต่พี่มอนน่ะนัดแรกยิงเหล็กด้านบนหล่นไปแล้ว นะครับ แล้วก็จะมาดู นะบริเวณนี้เป็นเขตควบคุมนะครับระหว่างถ่ายทำนะครับ เรามาดู
โอ้เข้า กับตีหู โอ้ดอกพี่แม่งเอ็กเลยว่ะ
นะครับ เอาของใครก่อนของออกัสก่อนแล้วกัน
โอ้ไม่โดนนี่ว่ะ
โอเคเอาออกัสหลบมันบังของออกัสเนี่ยจะมี ขี้ดินลงอาจจะเป็นยิงบริเวณนี้แล้วมันสาดขี้ดินขึ้นมานะครับ ของพี่มอนเนี่ยนัดแรกเนี่ยพี่มอนยิงเหล็กตรงนี้นี่นะครับเหล็กคันนี้ครับพี่มอนยิงเหล็กคันนี้แล้วก็หล่นไปส่วนของผมนะครับ เข้าทั้ง3นัดนะครับ นัดที่1เข้านี่ครับ
ทะลุ
นัดที่2นี่ซ้อนนะครับ
โอ้ทะลุเลย
อันนี้เดี๋ยวจะชี้ดูนี่ซ้อนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ซ้อนนี่ซ้อน
ใกล้กัน นี่ครับมี 2นัดครับไม่ใช่มี2นัด มีนัดนี้นัดหนึ่ง
ไม่ซ้อนไม่ซ้อน
แล้วก็
สามนัดสามนัด
มันไปขวางพอดีนะ
3ครับเพราะว่ามันเข้านี่นัดหนึ่งแล้วก็มานี่ทะลุนี่ครับแล้วก็มานี่นัดหนึ่ง ก็จะเป็น3นัด
เอาไม่ใช่นี่เหรอ
ก็มี2นัดที่ซ้อน อ๋อเหรอ
นี่สามนัดนี่สองสาม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ ตากล้องเห็นไหมเดี๋ยวโชว์หน่อย นี่ครับ ของผมนะครับ1 2 3ขอดูปืนหน่อยปืนหน่อยที่ทำให้ยิงได้ขนาดนี้ โอเค อันนี้เป็นปืน.45เทารัสนะครับ ไกลล็อตยาวนะครับผมยิงที่65เมตรนะครับวันนี้สมาธิดีหน่อยนะครับเข้าเบียด X แล้วก็ตัวนี้แล้วก็เข้าบนแต่บนเนี่ยเข้านี่ก่อนนะครับ
ขึ้นซ้ายไปก่อน
เข้านี่ก่อนแล้วมาตากล้องมาดูนี่ครับทะลุตรงนี้ครับ
เข้าทะลุ
มาทางนี้ทางนี้เอามาทางนี้ครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าพอเข้าด้านหน้าแล้วทะลุ
แสดงว่าลงล่างหมด
ทะลุแล้วก็มาเข้านี่เดี๋ยวถ่ายจากมุมนี้ครับ ก็คือเข้าจุดนี้แล้วก็ทะลุออกตรงนี้แล้วก็มานี่นะครับกระสุนแรงมากขนาด65เมตรเนี่ยสามารถทะลุ ตัวสังกะสีเนี่ยแล้วก็มานี่ส่วน2 นัด
ไว้เอาไว้
แรกเนี่ยก็เข้าสวยงามดีนะครับก็อันนี้ก็พิสูจน์ว่าเป็นที่คนนะครับอีก2คนก็อาจจะนอนน้อยหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจ
มาโกครับเลยเว้ย
นะครับโอเคครับก็จะลงสายฝนเลยพยายามถ่ายวันนี้ก็แหมฟ้าฝนไม่เป็นใจ
โกครับนะโกครับ
ครับโค้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปซูมไม่ใกล้
โทฟี่ครับ
เป็นโค้นโกคัพโทฟี่นะครับ พี่มอนจะยิงที่ระยะ65 เมตรพอดีจะยิง85 เมตรแต่มันก็ยิงยากอยู่ของพี่มอนเป้ากลางนะครับ
เข้านั้นน่ะเมื่อกี้นะ
โอ้โหยังไม่นั้นเลยอ่ะ
ครับไกลเบาครับ
ยังแตะมืออย่าเข้าเลยพี่ จะพร้อม
โอเคนะครับ แล้วก็ครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปอีก
มาเดี๋ยวผมมั่ง ตากล้องถือไหวไหม ยุ่งเลยครับปืนเปียกเพราะว่า
ต้น
ฟ้าฝนไม่เป็นใจอะครับ แต่ผมก็ยินดียิงนะครับ
ผิด
ยิงด้วยมือขวานะครับ ผมเป็นเป้าเดิมนะครับ
อันที่สองมันลั่นไปเลยอ่ะ
ไม่ได้พี่เอาเข้ากรงไม่ได้เลยมันแต่นิดเดียว
แล้วก็เป็นมือซ้ายนะอีกนัดหนึงครับ
อ่ะไป
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับเคลียร์ปืนครับ
นะเอานี่เอา
เคลียร์ปืนเคลียร์ครับ ของออกัสจะต่อ
อันนี้สุดท้ายแล้ว รอไปก็
ล็อกไปได้
ล็อกไอ้นั่น
ครับ191 GI ตามปิดท้าย แต่เราต้องไปดูก่อนนะครับจะได้แยกออก
อ่า
ยอมเหนื่อยกันหน่อย
ได้
ยอมเปียกฝนนะครับ
เอาเลย
ถือได้นะครับถือร่มได้ โอเคครับ กัสจะยิงที่เป้าซ้ายครับ
เมียใครเมียมันนะครับอันนี้
ไปถ่ายใกล้ๆก่อน อ๋อเมียใครเมียมันนะเอ้ยเป็นเมียเหรอ
ครับนี่อันนี้คือเมียใครเมียมันเลยครับเนี่ย
เชิญเลยครับ แต่ศูนย์ของโค้นโคขับโทฟี่เนี่ยได้เปรียบ เพราะว่าศูนย์ก็เป็นศูนย์ ยิงเป้าโดยตรง
โดนเสาอ่ะ
ของเทารัฐนี่กึ่งยิงเป้าแต่ยังไม่เต็มที่ โอเคปืนปลอดภัยครับเดี๋ยวเข้าไปดู
จะเอาพี่ตีพี่เนี่ย พี่ยิงไง
ยิงไปแหละก็ยิงไปตะกี้เนี่ยเอาโลกเอ๋อกำเริบ
ยัง พี่ยิงแล้วเหรอ
ยิงหมดแล้วพี่
เราไปเดินเร็วๆฝนตกตากล้องตามมาครับเดี๋ยวเสียงไม่บันทึก
เอาละ ไป
มีอาการ นอนน้อยหรืออะไร <laughs> ไปนั่นเนี่ยผอ ก็เราก็พยายามทำเนี่ยจริงๆฝนตกเนี่ยบางคนเขาหนีกลับบ้านเลยนะ
เออหมดเวลาแล้ว
เราก็ไม่ หนีกลับบ้านเราก็ จะมาดูว่า มันเป็นยังไง ครับเพราะว่า อยากรู้ จริงๆตะกี้ยิงทอรัสผมเข้าดีมากเลยต่างจากเมื่อวานเยอะเลย ที่เข้าได้ตามเป้าหมาย
โอ้โห เฮ้ยแต่ใกล้เคียงกันนะ เนี่ยพี่บอล ใกล้มันไม่ได้ไกลเลยแหละ
ไปดูก่อนระวังเดินสะดุดนะครับ
โอ้ของผมโดนป่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูเป้าแรกเอาการมาเอาการมา
2 เมตรโดน2 เมตร โอ้สอนรู้ป่ะพี่
อัน แม่พี่แกจะยิง65
สอนรู้ป่ะ
เมตรซ้อนรูนี่ครับ เอาปืนที่ปืนอยู่ไหน อันนี้ครับเป็นโค้นของพี่มอนได้สองนัดเพราะว่านัดแรกแกไม่ได้เลยได้บนเดียวหล่นใส่หัวนะครับ
เออขอ
เออ
แล้วของออกัสอยู่ไหนเอ่ย พี่มอนถอยหลังเป็น
โอ้โหเข้าแขนอันเดียวเอง
ของออกัสเข้าที่นี่ครับ
ลูกแรกอันนี้ลูกแรกเลย
ผมมีป่ะผมยังไม่รู้นะอาจจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่า
นี่ไงนี่ไง
เข้าแขนเหมือนกันครับ
นี่ไง
อ๋อโอ้
นี่ไง
นี่ครับ3 นัด
นี่เข้าตัวนี้
อันนั้นของเก่า
ของเก่าอยู่นี่กับนี่ใช่ไหม
อันนี้ของใหม่ แล้วก็อันนี้ของใหม่
อันนี้
ของใหม่
เออนั่นแหละเพราะว่าอันเก่าพี่อันนี้
มี 1 2 อันใช่ไหม
กับหัวเนี่ย
แสดงว่า เอาปืนโกขับโทฟี่มา แสดงว่าโกขับโทฟี่ก็ยังเข้านะครับยังเข้าตัวนี้ครับของเทารัส.45ผมยิงเข้าบริเวณนี้นะครับส่วนโกขับก็เข้านี่แล้วก็หลุดมา1ของเทารัสเนี่ยหลุดเข้านี่นะครับแสดงว่าผมนี่ยิงแม่นนะทำเล่นไปถ้าพลาดนะ
แสดงว่ามือเราไม่นิ่งพี่
โอเคครับ
สองนัดเนาะ
แสดงว่ามือเราไม่นิ่ง
ผมโดนสองนัดนะ
โอเคครับตอนนี้เป็น 1911 GI นะครับเป็นตัวเดิมนะครับ ศูนย์เขาเล็งยากเลยครับไม่เป็นเขาไม่มีอะไรเลย ยิงด้วยฝานัดที่2ครับ ยิงด้วยมือซ้ายครับ โอเคครับหมดแล้วครับอ่ะต่อ ไป อ๋อมีหูไอใส่หัวเหรอ ถือไหวไหมร่มมา ถือไหวถือไป ยิงท่ามกลางสายฝนเลยครับ
ข้างล่าง
ลงอยู่20 เมตรครับพี่ ลงอยู่ที่50
ล่าง
เมตรครับพี่
อันนี้โดน
โอเค เอากัด ใส่หัวให้เอากัดหน่อย ใส่เขาหน่อยใส่เขาหน่อยนึกว่าเป็นผัวเมียกันแล้วกัน โอเค
ได้แล้วพี่
จะเป็นการยิงกระบอกสุดท้ายครับ3กระบอกดวลกัน นะครับ แต่ศูนย์ GI มันยิงยากครับเพราะมันศูนย์เล็กแล้วก็เป็นศูนย์เหล็กธรรมดา เห็นปืนนะตะแคงไปทางนู้นหน่อย
ไม่อยู่อ่ะโดนเสาเขาอีก
โอเค
โอ้โห มันจะแม่นอะไรขนาดนั้น
ไปโดนเหล็กด้านบนหล่นครับ ไฟออกปากกระบอกครับ น่าจะคาบปอกครับหนึ่ง เอากัดจะคาบปอกตลอดเพราะกัดจะหมดแรง
เอ๊ะทำไม มาถึงผมแม่ง กัดตลอดเลย
โอเคครับ เอากัดหมดแรงครับอันนี้ก็เรียกหมดแรง จอจะฝ้าหน่อยนะครับ โอเคครับ safe ครับ หมดแล้วครับ ไปดูครับเป็นชุดสุดท้ายแล้ว มีอยู่แค่ 3-4 คนเนี่ยครับต้องรีบเดินหน่อยมันขอ
มากับไปหมดเลยนะ เรา
ไม่เช้ากว่าจะเข้าไปเช้าก่อนก็ได้
ไม่มีใครทำเรา
มาไม่มาเหรอเนี่ย
ไปหมดละ หาลูกไป มีสบายดี เพราะว่า นะ มาไกลเลย วันนี้แกก็มาตรวจรถเราจะส่ง โอ้โหผมแม่งโดนเสาอ่ะ
พี่มอนหลบจากกล้องหน่อยพี่มอนมานี้ อันนี้เป็นหลักฐานของออกัสนะครับยิงจาก ด้านบนหล่นมาไหนของออกัสอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ
นี่ครับ
นี่ นะครับของพี่มอนพี่มอนมาดูหลักฐานครับ โล่งเหมือนเดิมครับ
ไม่มีไม่มี
ส่วนของผมมาพี่มอนช่วยดูหน่อย
ไม่มี
นี่ครับ นี่ครับ
เออเออใช่ใช่ลูกนึง
ตอนนี้หนึ่งนัด แล้วก็ไหนอีกพี่มอน
ไม่มีแล้วหมด
นัดเดียวคือมันยิงยากหรืออย่างมันฝนมันกดดันครับก็ถือว่าผมยังเข้าในกลุ่มของ
เออ
X นะครับ
อ่า
65 เมตรนะครับประมาณนี้ครับ1911ยิงกันประมาณนี้ครับโอเคครับมาถึงขั้นตอนล้างปืนเสียงมันจะดังๆหน่อยครับตอนนี้นะครับเท่าที่เรายิงกันมาเนี่ย จากเป้าเนี่ย ก็จะแกะเป็นไหม มาแกะเลยล้างก่อน
เอาทีละบอกเลยเหรอพี่
ไม่ก็พร้อมกันเนี่ยเพราะเราทำสรุปแป๊บเดียว ก็เท่าที่เรายิงมาเนี่ยจริงๆ1911ทั้ง3กระบอกเนี่ยยิงเข้าเป้าหมายนะครับ แต่ว่าที่จะเคลื่อนบ้างไม่เคลื่อนบ้างก็กดดันหลายอย่างคือฝนตก แล้วก็ทำให้เราเสียสมาธิแต่ถ้าที่ผมยิงทั้ง3กระบอกเนี่ยก็เข้าเป้าหมายได้แต่ว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ยิงเนี่ยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะว่าเขารีบยิงกันเนี่ยฝนฟ้ามันไม่อำนวย มันก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ มาถอดล้างนะครับ การถอดล้างก็เหมือนกันนะครับทั้งสามกระบอกนะครับ ก็หมุนกลับนะครับหรือจะให้ดูทีนึงของทอรัสก็ได้เสร็จแล้วประมาณนี้ครับถอด3-4 ชิ้นนะครับ แล้วก็ทอรัสก็เหมือนกันนะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็กดคันท้ายตรงนี้ครับมาดูกดหลอดสปริงแล้วบิดซ้ายนะครับ โอ้ตัวนี้แข็งมากเลยโอเคบิดซ้ายแล้วคลายออกมานะครับคลายมาก็ดึงสปริงได้เลยแล้วก็ ให้ mark ตัวนี้ครับ mark ตัวเล็กมาตรงกับลิ้นของคันท้ายสไลด์แล้วก็ดึงขึ้นมาง่ายๆนะครับพอดึงขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็เลื่อนออกหน้านะครับก็แค่นี้ ส่วนอันนี้ก็ดึงออกด้านหลังส่วนไอ้ตรงนี้ที่บิดซ้ายแล้วให้บิดขวากลับนะครับเนี่ย บิดขวากลับแล้วก็เอาแล้วก็ออกด้านหน้าเดี๋ยวเวลาประกอบก็กลับขั้นตอนนะครับประมาณนี้ ครับแล้วก็สรุปว่า ทั้ง3กระบอกเนี่ยรวมทั้งโค้นด้วยเนี่ย ก็ยิงเข้าเป้าหมายตามที่ต้องการได้นะ65 เมตรนี่ธรรมดาสำหรับ11เลยเพราะว่าเสาเหล็กที่เป็นสังกะสีหนาๆเนี่ยก็ทะลุแล้วก็ไปโดนเป้าหมายนะครับดังนั้นเนี่ย11 มม.เนี่ยสามารถอาจจะได้เกือบถึง100 เมตรแต่เราไม่มีระยะยิงนะครับประมาณนี้โอเคเยี่ยมทั้ง3กระบอกครับนะครับครับผม ครับโอเคตอนนี้จะอยู่ขั้นตอนล้างแล้วครับ